ฮุนมาเน็ตส่งจดหมายง้อนายอนุทิน ชาญวีรกูล หลังความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา เหตุเพราะเศรษฐกิจกัมพูชาร่วงหนักจากมาตรการปิดด่าน นายกคนใหม่ยืนยันจุดยืนแข็งกร้าว ยึดแนวทางสันติภาพ แต่ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว เร่งเยียวยาประชาชนชายแดนที่ได้รับผลกระทบ ชาวเน็ตไทยปฏิกิริยาเชิงลบ มองเป็นการถอแหลเพื่อผลประโยชน์ ข้อตกลง 7 ฉบับระหว่างไทยกัมพูชายังคงถูกระงับ ปมใหญ่ยังคือแผนที่ 1 ต่อ 50,000 ที่กัมพูชาปฏิเสธยอมรับ พยายามใช้แผนที่ 1 ต่อ 200,000 กดดันไทยต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญชี้ หากต้องการความเชื่อใจจริง ต้องเจรจาโดยยึดแผนที่มาตรฐาน ท่าทีของนายอนุทินสะท้อนจุดยืนชัดเจน การรักษาอธิปไตยของประเทศไม่มีข้อต่อรอง